นะครับผมอ่ะสวัสดีพี่เจมี่โฟร์ทนะครับ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้เราให้ทักทายทุกคนแต่เรามางาน Pet Expo เนี่ย เราจะมาพูดคุยกันแบบคนทั่วไปไม่ได้
อย่าบอกนะว่าเราต้องเหมียวเหมียวกันทั้งงาน
เราจะคุยกันเป็นภาษาแมว
อ่า
เดี๋ยวให้เจมีไนน์ทักทายแฟนๆทุกคนนะครับแป๊บนึงนะขออภัยฮะ
ได้ครับ
ได้ไหมเสียง โอเค เดี๋ยวก่อน ตอนนี้
อันนี้คือไม่มีใครสนใจเราแล้วนะครับตอนนี้
สนใจลูกคุณหนูอย่าง
เฮ้ย
ลูก
เดียว
มาแล้วมาแล้ว
คุณหนู
เอางี้เดี๋ยวเราให้เจมีไนน์ทักทายทุกคนเป็นภาษาแมว
ได้ครับ
แล้วให้โฟร์ทแปลว่าเจมีไนน์พูดว่าอะไร
ได้ เริ่มเลยนะ พร้อมนะ
พร้อมครับ
เหมียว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 
ในวันนี้ผมอยากกินข้าวเหนียว
เหมียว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 
ข้าวเหนียวอ๋อไม่ใช่หรืออาหารแมว
ฮะ
อันนี้เป็นคำทักทายเหรอฮะ
อันนี้ได้นะ
อ๋อทักทาย
ทักทายแฟน
เออ
อ๋อทักทายเอาใหม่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 
เหมียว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 
สวัสดีครับ
เหมียวเหมียว
ผมชื่อ
เหมียวเหมียวเหมียว
เมียวเมียวเมียว
เฮ้ยเหมียวเหมียวเหมียว
เมียวเมียวเมียวเจมินายนรวิทย์
ถูกต้องมัมมัมเอ้ยเหมียวเหมียวมัมมัมเหมียวเหมียวนะครับ
นะครับ
เออ
เออ
มัมหมี
โอเค อ่ะ สลับกันบ้างล่ะ ภาษาแมวจากโฟร์ทแล้วเจมีไนน์แปลบ้างดีกว่า
ได้ครับ